สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะไปสาน้องเอาปลาซิวขอนไปกันเลย จังหวะเฮ็ดอิหยังนี่ ไปไปต้องมีหยังยังปลาซิวบ่แม่นนกกินเบิดแล้วบ่ แก้มหมอแก้มแหงกินแก้มสวิงสว่างกระโคกกระแข้งแอ่งเข้ามา ไปเลย let's go ว่าสิได้ป้าอยู่เล่นดอก โอ้เขาคืองามแต่เด้เตาไฟนี่ก็งามขนาด โอ้ต้องมีคือบ่บดแท้ แล้วเราก็ทำการลงหนองเอาปลาซิวได้ปลาขอตัวนี้น้อย ได้กระปูได้ปลาเข็งเหลือหนูกินแหงเมื่อแล้วน้องตัวนี้ ไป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 เอาน้องตัวใหม่ หันได้กระปูอีกแล้วนี่พอได้กินอยู่เด้อยามนี้เด้อนี่ฮะก็ไปเอาน้องตัวใหม่เลยทนุยกระสอนเบิ่งปลาซิวหน่อย ได้พออู้พอวิ่งอยู่หุ่นตัวมีกระจักคุบอีหยังส่วนฉันก็นั่งดูฉันเป็นมือกล้องนะคะ พอแล้วไม่อยากพูดมาก ภาษาไทยว่าได้ไรสาน้ำแล้วก็วิดน้ำออกเลย กว่าจะได้กินไม่ยากเลยนะ <laughs> แล้วก็เก็บเอาเลยปลานี่โหปลาซิวลายจังเลยให้จะบูจะบีอยู่ซ่อนอีกซ่อนอีก จะเอาไปหมกให้อร่อยอร่อยฝนก็ตกมา ข้าวก็เกี่ยวไว้เปียกหมดเลยพี่น้อง นกยางก็หลายๆ มากินปลาข้อนหมดเลย <laughs> หอยเชอรี่ก็เยอะมาก นี่ไงเอาน้ำใส่คุบมาเลย ตอนนี้กำลังทำการเก็บ มีปลาคอซ้ำแขนเลย อยู่ข้างหลังมีแต่หอยกับกระปู นี่ไงปลา จากนั้นถ้าก็ทำการหมกปิ้งโอ้ยมันแซ่บมาก อร่อยมากๆ